Baby, take my hand. I want you to
ถึงแล้ว
ครับผมถึงแล้วฮะ ที่นี่ก็คือที่นี่ที่ไหน
เหมือน กรุงเทพ
ที่นี่หมอชิด
ไอ้ ที่นี่หมอ นี่ถึงร้านเจ๊กิมแล้วนะคะ และนี่คือคนหิว 2020 อันนี้สั่งมายังไม่ได้กินเลยยังไม่หิว ไปแล้วเดี๋ยวรอขึ้นรถ ไม่ไหวจ้า จ้างลูกหาบ
นี่แหละฮะต้องมาเขียนได้นะฮะ
นี่นะคะวิถีคนจริง
ไม่เข้าใจ ได้แต่พรรณนาอยู่ร่ำไปโอ้ยโอ้ย แต่วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม พนันเลยไม่แค่แล้ว พูดหน้ากระจกทุกวัน
ถึงแล้ว
ครับผม
ทางขึ้น
จะพูดชัดๆให้ฟัง
โหลูกหาบไปนู่นแล้วอะ
ทีนี้ เราก็อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติ วัดป่าเลไล
พึ่งกระดูอ๋อไม่ใช่
คนละหม
ดูน้ำนะ
จะเดินขึ้นได้ไหมเสียวลื่นชิบหาย
แล้วคือรองเท้าหน้าลื่นมาก พร้อมเปลี่ยนร่างแล้วใช่ไหมลูก
ลื่นชัวร์ๆไม้ก็ไม่มี
ทั้งลื่นทั้งโคลนเจ้อ ไม้ก็หมด และ
ของจริงมันต่อจากนี้ You can't get on me like one two three มันลืมทุกอย่างแปลกดีเหมือนกันว่าไหม เอาไปเลยนะอย่าให้เสีย ผู้ใหญ่ก็พูดนะตัวเองห้ามเถียงถ้าเธอเข้าใจก็บอกมาก่อนกล้าไหม แต่วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง
ซ้ำแฮก
สามแยกครับผมถึงแล้ว
แฮกปะ
กิโลนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โลนึงปะ
แต่แฮกจริง
แทบตายครับ แต่สวยมาก สุดยอด
เขา
สุดยอดบรรยากาศ
ครั้งหนึ่ง ว่า ภายในนาดีพิชามาชังแต่ฟ้าแต่ฟีแต่มวยแต่กี่จะไฟแต่ชีใช่มาแต่ชา ตั้งใจฟังให้ดีว่าฉันรักและชาดีฉันเคยเห็นเธอวันนี้ไม่พร้อมเดี๋ยวมาไหม
ถึงไหนแล้ว
เมื่อกี้เลยที่ทำการ อะไรนะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ซัมอะไรวะ
ซัม
ซัมกอปก
ไม่รู้อ่ะ คือไม่รู้อะไรเลยเดินไปเรื่อยๆ
ซัม
น่าจะเหลืออีก2ซัม ก็จะถึงหลังแป แล้วก็ไปจุดกลางเต็นท์อีกไกลมาก
ใช่
ไม่
ถึงแล้วครับผม
ถึงไหนคะ
เรามาถึงแล้วครับถึงซัมแค่ฮะเดินมาขาล้าเหนื่อยมากครับผม
ซัมแคแหละ
ก็ ฮะ
แค่
ซัมแค่
ไปดีกว่า
นะฮะ แค่ซัม
ไปสิ เดิน
ไป ลื่นต่อครับด้านบนนี่เราจะไปที่นี่ครับหลังแปรก่อนหลังแปรเสร็จปุ๊บเราก็จะรู้ภาษาแล้วเพราะตอนแรกยังไม่ได้แปลอันนี้หลังแปลเราก็จะรู้ภาษา <laughs> พอหลังแปลเสร็จปุ๊บเราจะไปสู่บริการนักท่องเที่ยวนะครับวังกวางที่นี่จะเลี้ยงเป็นกวางเขาที่นี่เขาจะอยู่ในวังนะฮะ
กวางขาวขี่กลางเขาไปกลางเขากลางไทย
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ไป นะครับผม
สนุกมาก
บรรยากาศร่มรื่น ลื่น
ลื่น
<laughs> ย้ำคำว่าลื่นนะฮะ
เธอเคยเป็นเหมือนฉันไหม เวลาตกหลุมรักใครมันจะ เขิน พูดให้ตายเธอคงไม่เข้า
ตรงนี้ก็คือชันมาก มาได้ไงอ่ะ
ครับ
ดูความชันของซัมนี้ ชันไม่หยุด กว่าจะไปแต่ละขั้น ถ้าฝนไม่ตกก็คงไม่เห็นอะไรอย่างนี้ แต่ก็
เพื่อความสวยงามครับ
ตกแรงไปอ่ะ
เยี่ยมจริงฮะ
ชัดๆให้ฟังครั้งเดียว ว่า ปาดีดาดาดีวิชามาช่างฟ้าตาฟีตะมวยตะกี้ตะใช้ตะชีใช้มาตะช่าง ตั้งใจฟังให้ดีว่าฉันรักแต่ชาดาดีแต่ใช่จนเธอวันนี้ไม่พร้อมเดี๋ยวมาไหม ของจริงมันต่อจากนี้ You can get only like one two three มันลืมจะ
นะ ตอนนี้
แปลกดีเหมือนกัน
ภาพที่นึกอยู่ในหัวตอนนี้ที่เข้ามาถึงภูกระดึงแล้วตอนนี้เราอยู่บนยอดแล้ว ภาพที่คิดในหัวตอนนี้เป็นยังไง
ห้ามเทียงถ้าเธอเข้าใจ
ลมเย็น
ของกิน
โอ้โห
หมูทะ
อือหือ
วันนี้พร้อม
หมูกระทะ
ป่าไม้ไม่ได้คิดเลยน้ำตก
เอาไว้ก่อนได้ไหมอะ
<laughs> หมายถึงของกินเอาไว้ก่อนได้ไหม
หิวอ่ะ น้ำตกอ่ะ
พามพาม
เอาดีไม่เคยละ
สภาพคนอยากกินหมูกระทะนะครับ ขึ้นมาตั้งกี่โลนะ
5 โล
5 โล
ระยะทาง5 โล
เออแล้วเลย
แล้วเดินเนี่ย
เนี่ย
ยังไม่ถึงจุดกลางเต็นท์เลยอ่ะ ตายแฮกเลยอ่ะแฮกแฮก
เราก็เลยมีจุดมุ่งหมายอันเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะฮะ ก็คือ หมูกระทะภูกระดึงครับผม วันนี้เราจะจัดสักกี่ร้อยชุดดีฮะ
ที่บ้านไม่มีกินเหรอหมูกระทะ
มีฮะแต่หมูไม่เหมือนที่นี่
ที่นี่
ที่นี่หมูใช้คนหามขึ้นมาฮะ
ไม่สมกับที่คิดนานเลยอ่ะ
<laughs>
มุกแบบ
คิดไม่ทันนี่นี่
จะหาอย่างเธอให้ตายก็คงไม่มี
แต่มันไม่มีหมูสไลด์เนาะ
เธอเคยเป็นเหมือนฉันไหม เวลาตกหลุมรักใครมันจะ เขิน
หมอกยามค่ำคืน โอ้ย จะเห็นแล้วเนี่ย อุ๊ย
แต่วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม พนันเลยไม่แค่แล้ว พูดหน้ากระจกทุกวัน เตรียมใจเลยนะจะพูดชัดๆให้ฟังครั้งเดียว ว่า ปาดีดาดาดีวิชามาช่างก็ฟ้าตาฟีตะมวยตะกี้ตะใช้ตะชีใช้มาตะช่าง ตั้งใจฟังให้ดีว่าฉันรักแต่ชาดาดีแต่ใช่จนเจอวันนี้ไม่พร้อมเดี๋ยวมาไหม
สวัสดีครับผม วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่นะฮะ
ซึ่งตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ตอนนี้
ใช่ แต่เราคิดว่าไหนๆก็ขึ้นมาแล้วก็
เลื่อนรถซะ
ใช่เลื่อนให้ไปข้างหน้า
<laughs>
เราเลื่อนเวลารถนะครับกับตอนแรกเราจะกลับบ่าย 3 โมง เราเลื่อนเป็นเที่ยง เราเลื่อนเป็นรอบ 3 ทุ่มนะครับ เราก็เลยมีเวลาไปเที่ยววันนี้อีกประมาณสัก 4-5 ชั่วโมง
แต่ก็รีบๆอยู่ดีแหละ แต่ก็ยังได้เที่ยว
ใช่แล้วฮะ นี่ ตอนนี้เราอยู่ตรงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ เราจะเดินทาง
กลับบ้านเถอะกลับบ้าน
ไปน้ำตก <laughs> เราจะไปน้ำตกถ้ำใหญ่กัน เห็นเขาว่ามันน่าไป
ไปค่ะ
มันสวย
แล้วเธออย่าเขินละกัน เตรียมใจเลยนะจะพูดช้าๆให้อีกครั้งหนึ่ง ว่า ปาดีนาดาดีพิชามาช่างแต่ฟ้าแต่ฟีแต่มวยแต่กี้จะไฟจะชีใช่
คือที่เราจะไปกันอะคือน้ำตกถ้ำใหญ่ที่มันมีใบเมเปิลแต่ก็
ครับ
ทำใจไว้แล้วแหละว่ามันไม่ได้สวยเหมือนตอนหน้าหนาว
ใช่ใบมันยังไม่แดง
ใช่
ถ้าจะมาดูช่วงที่แดงๆหน่อยปุ๊บเราจะออกนอกสนามไป
ใบแดงปุ๊บ ก็ต้องเป็น
อ่ะอันนั้นบอล <laughs> ใบแดงก็เป็นทหาร
ช้าอีกแล้ว
นึกคนละมุกกันอีก
Please don't kill my vibe ฉันตรงสเปคเลยนอแน่จะหาอย่างเธอให้ตายก็คงไม่มี
ไม่พูดเลย ก็ถึงแล้วนะครับผมน้ำตกถ้ำใหญ่ฮะ
พูดให้ตายเธอคงไม่เข้าใจ ได้แต่พันนาอยู่รำไฟโอ้ยโอ้ย แต่วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม พนันเลยไม่แค่แล้ว พูดหน้ากระจกทุกวัน เตรียมใจเลยนะจะพูดชัดๆให้ฟังครั้งเดียว ว่า ปาดีดาดาดีวิชามาช่างฟ้าตาฟีตะมวยตะกี้ตะชัยตะชีชัยมาตะชา
ชิวๆก็สบายนะ
เหรอ ไปจ้ะ
ตะชาดาดีตะชัยจนเจอวันนี้ไม่พร้อม
ก็สบายนะ
ของจริงมันต่อจากนี้ You can't get on me like one two three มันลืมทุกอย่างแปลกดีเหมือนกันว่าไหม เอาไปเลยนะอย่าให้เสีย ผู้ใหญ่ก็พูดนะตัวเองห้ามเถียงถ้าเธอเข้าใจก็บอกมาก่อนกล้าไหม แต่วันนี้พร้อมแล้ว แล้วเธอน่ะพร้อมหรือยัง ที่จะได้ฟังเป็นเรื่องสำคัญเข้าใจไหม เอาดีไม่เขินแล้ว แล้วเธออย่าเขินละกัน เตรียมใจเลยนะจะพูดช้าๆให้อีกครั้งหนึ่ง ว่า